สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่มอคค่าก็มาอยู่สวนผักสลัดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรอกโคลีค่ะ เฟอร์รี่ค่ะ คอสแฮโร่ค่ะเพื่อนๆ 4-5 ล็อกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ ที่นี่เราใช้น้ำมูลขี้วัวแล้วก็น้ำมูลผลไม้นะคะ อย่างเดียว จะทำให้ผักสลัดเนี่ยของเราสวยนะคะ แล้วก็โตด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินกับสลัดส้มตำอะไรได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ แปลงไหนที่ว่างนะคะ คือตัดไปแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ เราก็จะลงใหม่นะคะ ให้เต็มเลยนะคะ โรงเรือนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาทางพี่ลามอคค่า ศิษย์อาจารย์โช แชนแนลเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ของพี่มอคค่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องลามอคค่า ศิษย์อาจารย์โช แชนแนลด้วยนะคะ วันนี้อะไรกับผักสลัดคอสแฮโร่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ